เครื่องจริง
ตัวนี้คือเครื่อง
อันนี้ก็
เครื่อง
อันนี้ก็ถ่ายคลิปเดียว
อะไรแบบนี้
จะได้จำไว้ไง
อันนี้คือ training นะครับแต่คล้ายๆกัน
อันนี้
สังเกตว่ามันมีคำว่าโอเคเหมือนกัน
ครับ ครับผม
ถ้ามันขึ้นคำว่าโอเคเนี่ยแสดงว่าเครื่องมันทำงานเครื่องปกติสามารถใช้งานได้
ครับ
เครื่องไม่ได้ผิดปกติ ก็คือมันจะขึ้นโอเคแบบนี้นะครับเดี๋ยวถ้ามันไม่ขึ้นโอเคอ่ะมันจะขึ้นกากบาท
ครับ
ถ้าขึ้นกากบาทเมื่อไหร่เนี่ยให้โทรหาผมทันทีเลย
เครื่องพัง
หรือใช่เครื่องพังหรือมีปัญหาหรือแบตเสื่อมหรือแบตเสีย มันจะขึ้นกากบาท ให้โทรหาผมข้างตู้จะมีเบอร์โทรอยู่กับออฟฟิศหรือไม่ก็โทรแจ้งไปที่ศูนย์เอราวัณ
ครับ
แล้วเดี๋ยวเขาจะติดต่อผมเอง แจ้ง serial number พวกเนี้ยแล้วเดี๋ยวผมก็จะรู้ว่าเบอร์พวกเนี้ยอยู่ไหน111อยู่ตรงนี้อะไรประมาณเนี้ย
ครับผม
ประมาณนั้น อันนี้เดี๋ยวผมจะสอนการเปิดใช้งานของเครื่องเนี่ย เมื่อวานผมไม่ได้สอนเนาะ ผมมาติดตั้งก่อน
ครับ
เพราะว่ามันดึก เดี๋ยววันนี้เดี๋ยวผมจะเริ่มติดตั้งใหม่ เริ่มสอน
ใจเลยตั้งใจเลย
อันนี้ไม่เกี่ยว
เอานี้ออกดีกว่า
เออตั้งใจเลยเออ
อันนี้เป็นอุปกรณ์
ได้หมดปัญหา
โอเค
มามามาเข้ามานั่งเข้ามานั่ง
ผมจะ
อย่ายืนอย่ายืนข้างหัวผู้ใหญ่ มานั่ง
บ้า
โอเคผมจะเริ่มเลยเนาะ
ครับ
ครับผม
มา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 นั่งนี่
ยังมาไม่ครบครับ
มานั่ง
ยังใช่ไหมโอเคงั้นก็เบื้องต้นก่อน
สัก 5 นาทีครับ
ก็คุย ได้ได้งั้นก็คุยกันเบื้องต้นก่อนก็ผมก็คุยในส่วนของ
ปั่นจักรยาน